เนี่ย บ้านทาด เมืองยมราช ไป เข้าไปบ้านทาดก่อน บ้านทาดก็บ่ได้มาดนเติบแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งปีนี้ว่าเป็นจั่งใดนะครับ บรรยากาศข้างใน ยังสวยงามคือเก่าบ่นะ ว่าสิมาถ่ายน้องๆ ตอนเพิ่นเกี่ยวข้าวกะบ่ได้มานะครับ บ่มีโอกาสได้มา เป็นรั้วไม้นะครับ สองข้างทาง ได้บรรยากาศขนาดเลย ยอดครับ <laughs> เดี๋ยวผมจอดถ่ายรูปก่อนนะ จอดฮั้วไม้ จอดถ่ายรูปฮั้วไม้งามๆ นะ เดี๋ยวไปจอดให้เบิ่งก่อน แบบตั้งแต่ทางเข้าจนข้างในเลยนะ คิดว่านะ จนสุดพุ้นแหละนะครับ ฮั้วเนี่ยจะฮอดหมู่บ้านเลย ไปต่อนะครับ จอดถ่ายรูป เริ่มมีบ้านคนแล้วนะครับ ทางเข้า ตะกี้มีแต่ทุ่งนานะ ปลูกบ้านขึ้นมาแล้ว จะปลูกผักบ่ข้างในอะ นั่งอยู่ข้างในอะ โอ้ เข้ามาได้แล้ว ถึงหมู่บ้านแล้วนะ ขนาดเข้ามาหมู่บ้านก็ยังมีฮั้วนะ ฮั้วไม้ ไม่ยัง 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 <laughs> เด็กน้อยฮ้องใส่ตกใจ โอ้ เด็กน้อยอยู่นี่ น่าจะคุ้นชินกับนักท่องเที่ยวนะครับ เด็กน้อยเห็นถือกล้องแล้วฮ้องใส่เมื่อกี้นี่ตกใจไปเลย โอ้โห อ้าว อาจจะถึงตัวหมู่บ้านแบบ 100% แล้ว เนี่ย ยามแลงมางัวก็เริ่มกลับบ้านแล้ว เริ่มรวมโตกันแล้วงัวก็ได้ นี่ครับ วัด เบิ่งวัดเพิ่น สะอาดตาขนาดเลย ดูเบิ่งเป็นหญ้าเขียวๆ แป้นขนาด จะมีพระธาตุนั่นเนี่ย เป็นพระธาตุสีทองนะครับ พระธาตุสีทองนะ บ่ฮู้ว่าตอนนี้มีพระบ่ ตอนเคยมาแต่ละเทื่อนะครับ พระเพิ่นก็บ่ได้อยู่นะ ไป นี่แหละครับ จุดที่ผมมักนี่ หมู่บ้านนี่ มีต้นมะพร้าวนะครับ ได้แล้วจั่งไป เฮาไปเบิ่งทางนี้ก่อน แล้วจั่งเลี้ยวเข้าไปทางซ้ายนะ อันนี้นี่ต้นมะตองนะครับ หรือต้นกระท้อนนะ โอ้ เบิ่ง เป็นเหมือนน้ำกัดเซาะนะครับ ต้นไม้ยกสูง <laughs> เห็นแต่ฮากนะข้างล่างนะ มาเบิ่ง พามาแวะเบิ่งบรรยากาศริมน้ำ น้ำหยังเนาะ เบิ่งครับน้ำ ช่วงนี้น้ำก็ลงแล้วนะ โอ้ สูงนะครับ ต้นไม้ที่เราเห็นตามข้างทางนะ ที่มันแบบเป็นฮาก เป็นต้นไม้ลอยอยู่ แสดงว่าน้ำขึ้นเนาะ พุ้นนะ เวลาน้ำขึ้น ขึ้นมาฝั่งทางเทิงเลยนี่ เบิ่งนี่ เป็นฮากอยู่ โอ้ สูงคักครับ อีกฝั่งหนึ่งจะปลูกผักนะครับ ก็ได้ยินเสียงคนทางพุ้นนะ ข้างล่างมีแพไม้นะ เป็นแพไม้ไผ่ เนี่ย ทางลงเนี่ยเพิ่นไต่ลงเนี่ย โอ้โห ขุดไว้เลยนะ ไป เดี๋ยวไปอีกฝั่งนึงนะครับ ย้อนกลับแล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายมือนะ ทางขวานะ ว่าผิดอีกแล้ว เบิ่งต้นมะพร้าวหลายขนาดเลย สุดยอดบรรยากาศ ความงาม อาจจะเห็นหลายคนเคยถ่ายลงแล้วนะครับ แต่ก็คนละมุมมองนะครับ เป็นเฮือนเขาเจ้า เป็นเฮือนไม้ยกสูงมาเลยนะครับ หน้าฝนบางช่วงอาจสิมีน้ำท่วมก็เป็นไปได้ อันนี้ผมก็บ่ฮู้นะ สันนิษฐานเอา <laughs> โอ้ ยามแลงมางัวหลายขนาดนะ เต็มอยู่งัว โอ้ย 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 หม่องเขาเจ้าอาบน้ำข้างล่างเนี่ย มารอบนี้เป็นสวนแล้วนะครับ รอบก่อนยังลงทางนี้ได้อยู่ ตอนนี้เป็นสวนแล้ว เขาจะอ้อมฮั้วไว้ ตรงพุ่มไม้นี่นะครับ ที่เคยมานะ มันเป็นสิมเก่านะ ตรงนี้เนี่ย เป็นสิมเก่าแต่ยังมีซากอยู่ เนี่ยมา เป็นสิมโบราณนะครับเนี่ย แต่ฝั่งนี้ก็เป็นอิฐกัน แต่ว่าต้นไม้ปกคลุมไว้ละ เป็นเหมือนพระธาตุนะครับ เป็นเหมือนพระธาตุเลย แต่บ่ฮู้ว่าเป็นพระธาตุหรือเป็นหยังนะ เพราะมันเป็นตั้งแหลมๆ ขึ้นนี่ แม่น เออ แม่นตั้งแหลมๆ ขึ้น มองเลย ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ ข้างหน้าอาจสิบ่ได้ไปนะ เดี๋ยวจะพาไปอีกโซนหนึ่งก่อนนะครับ